ใครวะน่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้เนี่ยมาอยู่กับการเดินทางทำ quest save 9 ช่องกันต่อนะครับคิดเนี่ยได้ทำมาถึง 29/60 แล้วอยู่ที่ phase ที่ 2 นะครับก็ถือว่ามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะเป็นบรรยากาศที่คิดเนี่ยลงไปทำ quest นะครับแล้วก็เจออะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนั่นเองนะครับส่วน quest ไหนที่ลงไปแล้วก็ interact เฉยๆเนี่ยคิดอาจจะไม่ได้ตัดมาให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่าอาจจะไม่ได้เจอคนแล้วก็ไม่ได้ปะทะนั่นเองนะแล้วก็เพื่อนๆมือใหม่เนี่ยยังไม่เข้าใจหลายคนอยู่นะว่าการทำ quest เนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะครับลงไปส่งข้อความขอความช่วยเหลือที่หอสังเกตการณ์ในนอริทเนี่ยจริงๆใน quest ประเภทนี้เนี่ยก็คือลงไปในจุดที่ในแผนที่บอกนะครับแล้วก็ไปกดตัว F ก็คือกด investigate ตรงจุดนั้นแค่นั้นเองนะครับแล้ว quest ประเภทนี้เนี่ยก็เสร็จทันทีเลยนั่นเองนะครับก็ไม่ต้องไปเขียนข้อความจริงๆในเกมนะเพื่อนๆหลักๆก็ไปในจุดที่ในแผนที่บอกนั่นแหละนะเพื่อนๆแล้วก็พยายามสำรวจจุดนั้นนะครับแล้วถ้าจุดนั้นเนี่ยมีให้กด F เพื่อ investigate นะเพื่อนๆก็กดได้เลยครับ quest ก็ผ่านเลยนั่นเองนะเดี๋ยวคิดเนี่ยจะมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกนะครับถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับมันมี quest ของคิดเนี่ยจะขึ้น quest ว่าวางยุทธภัณฑ์ไว้ที่ตำแหน่งอย่างที่ในแผนที่บอกนะครับก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับเวลาเราเดินไปที่จุดที่แผนที่บอกเนี่ยอย่างเงี้ย มันไม่มีให้กดอะไรใช่ไหมให้เพื่อนๆลองแบบคิดวิเคราะห์นะว่า map ที่เพื่อนๆอยู่เนี่ยมันมีชั้นใต้ดินไหมนะครับอย่างของคิดอยู่เนี่ยคือ map คลังแสงนะครับมันจะมีเส้นใต้ดินอยู่ตรงนี้นะระหว่างทางเชื่อมใต้ดินตรงเนี้ยนะครับก็ให้สันนิษฐานว่าถ้าข้างบนมันไม่มี quest เนี่ยก็ให้ลองไปที่ชั้นใต้ดินดูก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวคิดจะลองไปชั้นใต้ดินให้ดูนะครับ แถวนี้นะ นี่นั่นเองนะก็คือ วางยุทธภัณฑ์นั่นเองนะเพื่อนๆนี่ก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับแผนที่แต่ว่าอยู่ชั้นใต้ดินนะครับก็ถ้าเพื่อนๆมาที่จุด quest แบบนี้เนี่ย ก็ให้กด F ได้เลยนะครับแล้วก็รอ แค่นี้เองนะครับก็จะผ่าน quest แล้วนั่นเองนะครับการทำ quest investigate เนี่ยก็จะประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับก็พยายามดูจุดในแผนที่นะครับแล้วก็พยายามดูด้วยนะว่าจุดนั้นเนี่ยมันมีชั้น2ชั้น3หรือว่าชั้นใต้ดินหรือเปล่านะครับก็พยายามหาชั้นที่ถูกต้องกันนะเพื่อนๆถ้ามันมี2ชั้นเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ชั้นนี้ก็อยู่ชั้นบนนะครับก็ลองหากันดูนะเพื่อนๆส่วนปืนที่คิดใช้ในวันนี้ก็เป็นปืนหลากหลายเหมือนเดิมนะไม่ได้เจาะจงเป็นปืนใดปืนหนึ่งนะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากเอาเซตแต่งปืนที่คิดเล่นในวันนี้เนี่ยไปลองเล่นนะคิดจะทิ้งโค้ดไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมครับแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยถามกันเข้ามาด้วยนะว่า เซตกล่องที่พี่หมายถึงเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็คือเซตกล่องที่อยู่ใน bundle ตรงนี้นั่นเองนะครับคิดเนี่ยมีกล่องเยอะมากๆนะอย่างเช่นไอเซต4ไอเซตสีอย่างเงี้ยคิดมีเยอะมากนะเพื่อนๆมีแบบเป็น20กว่ากล่องเลยนะครับก็เลยถือโอกาสเปิดมาใช้ในการทำ quest เนี่ยให้หมดเลยนะครับแต่ก็ช่างมันนะไม่เสียดายนะครับส่วนหูฟังเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูช่องคิดเป็นประจำเนี่ยเพื่อนๆอาจจะรู้นะว่าคิดเนี่ยชอบหูฟัง Commander มากๆนะแต่ว่าคิดมีสลับมาใช้ M32 ด้วยแล้วก็ GS2 ด้วยนะในช่วงนี้นะเพราะว่าคิดมีกล่องจาก Battle Pass 2 กล่องนี้เนี่ยเยอะมากๆนั่นเองนะก็เลยคิดจะเปิดไอ้2กล่องนี้เพื่อหาหูฟังเพื่อเอาไปใช้ใน raid นั่นเองนะจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่นะเพื่อนๆและคิดยังมีเซตกล่องอีกหลายเซตเลยนะที่ยังไม่ได้เปิดเอาไปเล่นนะคิดก็จะพยายามเปิดใช้เซตกล่องเนี่ยออกไปเล่นให้หมดนะจะได้ซื้อเซตมาเล่นกันสักทีนะเพื่อนๆเนี่ยแล้วดูดิคิดมีเซตที่เป็นกระสุนทองเนี่ยอีกเยอะเลยนะเพื่อนๆเป็น100กล่องเลยนะถ้าคิดเปิดเอามาขายหมดนี่เนี่ยน่าจะได้เป็นล้านกันเลยทีเดียวนะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เดินทำ quest เหมือนคิดอยู่เนี่ยก็ลองเอาเซตกล่องพวกนี้เนี่ยมาเดินใส่ทำ quest ก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเซตใหม่นั่นเองนะครับส่วน map ที่จะลงไปทำ quest ในวันนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีทั้งนอริทคลังแสงแล้วก็ช่องขาวเลยนะไปกับเซตกล่องอย่างที่คิดบอกนะแล้วก็เซตที่เหลือๆในคลังรกๆนั่นเองนะครับและก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาใน raid เนี่ยรบกวนชาว Arena Breakout ทุกคนนะกดไลค์คิดหน่อยสักคนละทีนะเพื่อนๆและสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ยินดีต้อนรับนะใครที่ดูคอนเทนต์ช่องคิดแล้วเนี่ยและรู้สึกชอบใจเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe คิดกันด้วยนะถ้าเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe คิดแล้วเนี่ยไปรับชมเนื้อหาใน raid กันได้เลยครับ Richmanshop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และเหล่ากองทัพ player สุดฮอตที่จะรอต้อนรับจัดเต็มนับ10ที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมลับอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันที่บูธ Richmanshop มาอยู่กันใน raid แรกครับใน raid แรกนี้เนี่ยคิดมากับเซตตั๋วสีขาวเลยนะเพื่อนๆมากับปืนสกากระสุน3เลยครับและ quest ของคิดใน raid นี้เนี่ยก็คือไปสำรวจหมู่บ้านจุดฝั่งขวาสุดของ map นั่นเองนะ quest นี้เนี่ยน่าจะไม่ยากครับพี่ก็เลยใส่เซตตั๋วสีขาวมาเดิน quest แบบชิวๆนั่นเองครับและสำหรับชาว Arena Breakout Infinite นะครับอย่าลืมนำโค้ด chakkyb เพื่อไปแลกรับของรางวัลกันด้วยนะใครที่เคยใส่ของซีซั่นที่ 2 มาแล้วเนี่ยซีซั่นนี้เอาไปใส่เพื่อรับรางวัลอีกได้เลยครับของรางวัลเพื่อนๆจะมีสิทธิ์ลุ้นรับ skin Vector 45 กับเซฟ4ช่องไปใช้กันแบบฟรีๆเลยครับลิงก์เว็บใส่โค้ดรับของรางวัลเนี่ยอยู่ที่ใต้ description แล้วครับปล่อยให้คนมาฟาร์มเขานี่ไป ปล่อยเขามาฟาร์มเขาเอาเซฟไป โอ้ เน้นเอา quest ก่อน แย่ละแย่มากๆ แย่มากแย่มาก ไปดิ ไปดิพาโชว์เลย มีลั่นกระสุนทิ้งด้วยนะเมื่อกี้ มา ไปนิ่งกว่ากัน สี่เอง ยังล้มอีกเหรอ เรียบร้อยครับเพื่อนๆเก็บไป2ครับคิดเนี่ยไม่รู้ห้อยพระวัดไหนมานะไม่ตายเฉยเลยนะเพื่อนๆตัวที่คิดยิงได้เนี่ยเป็นเซต4ทั้งคู่ครับมากับปืน MDR และ M14 ครับเพื่อนๆ เอามาหมดเอามาก่อนไม่รู้61เจ้าช่วย ใครมาเอ่ย เพื่อนมันมาหรือเปล่า ในตอนนี้คิดเหมือนจะได้ยินเสียงเท้าเนี่ยเข้ามาในโซนนี้นะคิดสงสัยว่าจะเป็นเพื่อนของตี้นี้นะเพราะตัวที่2ที่คิดยิงไว้เนี่ยยังล้มอยู่เลยครับ สุนจะหมดแล้วเด้อ โอ้ แม่เอาไป3เลยครับงานนี้ผลประกอบการถือว่ายอดเยี่ยมนะมาแค่เซตตั๋วขาวกับปืนสกาเนี่ยแต่กลับออกไปได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าแซ่บแล้วครับ น่าสนใจเนี่ย ปืนสกาเนี่ยอย่าดูถูกมันเชียวนะต่อให้ปืนมันจะยิงไม่แรงแล้วก็ลั่นช้าเนี่ยแต่ปืนเนี่ยนิ่งมากๆครับใครเป็นแฟนคลับปืนสกาเนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะและคิดได้ข่าวมาว่าฝั่งมือถือเซิร์ฟจีนเนี่ยกำลังจะเอาปืนสกา H เข้ามาแล้วด้วยครับเป็นว่าเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ก็แล้วกันครับไปเดิน quest กันต่อดีกว่า ไป G3 เป็นหลักดีกว่า เพื่อน มาถึงจุดที่คิดต้องทำ quest นะครับคิดก็เดินวนเดินหาอยู่นานแล้วเพื่อนๆ quest ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่เดินสำรวจเฉยๆเท่านั้นเองครับและในที่สุดคิดก็ทำ quest สำเร็จนะครับแล้วคิดก็เดินทางออกจาก raid เลยครับ แตก3สยองขวัญ <laughs> แซบเลย มาอยู่กันใน raid ที่2นะครับใน raid นี้เนี่ยคิดมากับปืน MK14 เลยครับแต่จับคู่กับแค่กระสุน4เท่านั้นนะครับกระสุน5ตอนนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆราคาไปไกลเหลือเกินครับ raid นี้คิดมี quest กำจัดศัตรูให้ได้3คนนะครับแล้วก็ถอนกำลังออกไปให้ได้นั่นเองครับแล้วจุดที่คิดเกิดเนี่ยใกล้โรงแรมแล้วเพื่อนๆไปที่โรงแรมเนี่ยได้เจอคนแน่นอนครับเพราะฉะนั้นไปลุยกันครับ
แล้วก็ถอนกำลัง1รอบ พี่มาแล้วจ้า MDR MDR นะ เห็นไหม บอทเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย <laughs> การฟ้า บนนี้เลยเพื่อน โอเคมันมีหลายตัวมากนะตอนนี้ ใครวะน่ะ อีกตัวนะครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเหมือนจะเจออีกตี้หนึ่งเนี่ยดักอยู่ด้านนอกครับพอคิดเจ็บแล้วถอยออกมาเท่านั้นแหละแตกครับ เดี๋ยวเรามาดู kill cam กันครับ โอ้มันอยู่นี่เลย
เรียบร้อย
มาอยู่กันใน raid ที่ 3 นะเพื่อนๆ มาอยู่กันใน map คลังแสงกันบ้างครับ อยู่กับปืน M110 นะเพื่อนๆ มากับกระสุน 5 กันเลยครับ ปืนเคาะเนี่ยคิดแนะนำว่าใช้กระสุนแรงๆหน่อยจะดีกว่าครับ quest ของคิดใน raid นี้เนี่ยมีทั้งให้ไป investigate นะครับ แล้วก็เก็บอุปกรณ์ปืนแล้วก็กระสุนเนี่ยออกจาก raid นั่นเองครับ raid นี้คิดเกิดที่หลุมเกิดข้างเขาโดดครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
แตก และมีเพื่อนซะด้วย เออเจอละเจอละ
คิดพยายามเฝ้าศพอยู่สักพักหนึ่งนะเหมือนเพื่อนเขาในตี้เนี่ยก็ไม่ได้สนใจไม่ได้จะมากู้ศพเพื่อนเขาสักเท่าไหร่นะคิดก็เลยเข้ามาหา loot รอเวลาก่อนนั่นเองครับ
เลยมาเลย เอาละ เพื่อ ข้าวต้มมัด อ่ะถอยก่อน
พอคิดเช็คตามจุดต่างๆเนี่ยว่าเพื่อนของเขาเนี่ยไม่มาแน่ๆแล้วนะแล้วตี้ที่สับเข้าไปด้านในเนี่ยน่าจะออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับในตอนนี้คิดก็เลยกะว่าจะเข้าไป loot ละครับ
EX มาเลยครับ ซื่อตีน เอาแต่หน้ากากไปแล้วกัน นะฮะ โอ้น้องนี่หว่า ไปที่ไหนต่อ ไฟฟ้าอะไรวะ วิ่งฟาร์มก่อนแป๊บนึง
ตอนนี้ Quest Investigate ของคิดเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเหลือแต่ Quest เอาอุปกรณ์อาวุธแล้วก็กระสุนเนี่ยกลับบ้านครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาเหลือน้อยแล้วครับ และคิดเดาว่าทั้ง map เนี่ยน่าจะเหลือคิดคนเดียวแล้วครับเพื่อนๆ คิดก็เลยเดินจัดการหาอุปกรณ์ปืนเลยครับ หลักๆคิดจะเอา magazine ศูนย์หน้าศูนย์หลังแล้วก็ dot นะอะไรที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วมันนับเนี่ยคิดเอาหมดเลยครับเพื่อนๆ ส่วนกระสุนเนี่ยกระสุนขาวกระสุนม่วงคิดเอาหมดครับกะว่าจะทำให้รอบเดียวมันผ่านเลยนั่นเองครับใครที่ติด quest นี้เหมือนคิดเนี่ยก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะของมีค่าเอาไว้ที่หลังก็ได้ครับเพื่อนๆเอา quest มาก่อนครับแล้วคิดก็ได้ของ quest จนครบนะและคิดก็สับออกเรดาร์เพื่อออก raid กันเลยครับ
เย่ ไปผ่าน
มาอยู่กันใน raid ที่ 4 นะครับรอบนี้มากับแบบช่องเขากันบ้างครับ
ไม่เล่นหรือเปล่า
มากับปืน M4A1 skin สุดซิ่งนั่นเองครับ quest 2คิดในรอบนี้เนี่ยมีไป investigate ที่โรงนาครับหรือที่คิดชอบเรียกว่าโรงไวน์นั่นเองครับและไปที่เมืองโรงงานเล็กด้านบนนะครับและกำจัดศัตรูให้ได้ 10 คนนั่นเองครับอันดับแรกนี่คิดขอไปเช็คตี้ที่เกิดด้านหน้ากันก่อนเลยครับ
ไปที่ไหนนะ โรงนาโอเคไป
พอเช็คเสร็จเรียบร้อยว่าไม่ย้อนกลับมาหาคิดเนี่ยคิดก็จะเดินทางไปทำ quest เลยครับ เดินดูจากศพตัวที่คิดยิงได้นะเหมือนจะเป็น bot คนนะเพื่อนๆคิดก็เลยเอาไว้ก่อนค่อย loot ครับไปทำ quest กันก่อนครับ
ไหนนะ โรงงานเล็ก กำจัดศัตรูที่โรงงานเล็ก 10 คนอ่ะ
เอามาแต่ของที่พอใช้ได้นะเพื่อนๆแล้วก็ไปเปิดเซฟกลางทุ่งกันต่อเลยครับ เปิดเซฟเกลือกันเสร็จนะครับก็เดินทางมาที่โรงงานเล็กด้านบน map กันเลยครับ
จะหลบทำไมวะ โอ้โหพื้นที่อะไรเนี่ย ว้าว โอ้ย AK12 มาเลย
ของดีอยู่นะครับพี่ชาย 2 คนนี้หลักๆเนี่ยคิดจะเอามาแค่ของใช้แล้วก็กระสุน4ครับส่วนปืนเนี่ยคิดเอา AK12 กลับมาด้วยครับเพื่อนๆกระบอกนี้เขาแต่งซะแพงเลยครับ
โอ้ไปเปิดตรงนั้นแล้ว หาของไม่ได้อีกแล้วเหรอ โอ้ ไหนหรือยัง ไม่ขายด้วย รูทไม่ละเอียดนะนี่ อืม สแตม ครบ
แหม่เซฟไข่ในโรงงานเล็กเนี่ยไม่แซบเอาซะเลยนะเพื่อนๆคิดเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกครับเดินวนอยู่ในโรงงานนี่แหละครับเพราะว่าคิดเนี่ยต้องกำจัดบอทให้ครบ10ตัวนั่นเองครับก็เดินรอจนกว่าบอทจะเกิดนั่นแหละครับเพื่อนๆพอกำจัดบอทครบ10ตัวแล้วเนี่ยก็เก็บข้าวของเอากระเป๋าขึ้นสะพายหลังนะแล้วก็เดินทางยาวไปออก raid กันเลยครับสำหรับ quest 9ช่องนะครับในตอนนี้ก็ผ่านมา20กว่าวันแล้วครับคิดเนี่ยยังทำได้แค่ครึ่งเดียวเองครับเพื่อนๆและใครที่พยายามทำ quest เซฟ9ช่องนี้อยู่เนี่ยก็สู้ๆก็แล้วกันนะหรือใครติดตรงไหนจริงๆเนี่ยที่ด้านล่างคลิปเนี่ยมีลิงก์สำหรับกลุ่มของคิดด้วยนะครับใครติด quest ตรงไหนเนี่ยก็มาโพสต์ถามในกลุ่มคิดก็ได้นะครับถ้าคิดเห็นโพสต์แล้วรู้ว่า quest นี้มันทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวคิดไปช่วยตอบแน่นอนครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนครับเล่นเกมให้สนุกนะครับสวัสดีครับจีจี
อ่า ชิล